ค่ะวันนี้วันที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2555 นะคะ เรายังอยู่กับการแข่งขันกีฬาโรงเรียนกีฬาแห่งประเทศไทยครั้งที่ 15 อุบลราชธานีเกมค่ะ และตอนนี้นะคะหมวยก็อยู่ที่โรงเรียนเทศบาล 3 สามัคคีวิทยาคารนะคะ ค่ะเป็นการแข่งขันกีฬามวยไทยสมัครเล่นนะคะ และตอนนี้ก็เป็นการแข่งขันระหว่าง น้องธวัชชัยมีสินชัยจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครราชสีมานะคะ กับน้องวิทูลดอกกระถินจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เดี๋ยวเราไปชมลีลาแม่ไม้มวยไทยพร้อมๆกันค่ะ
ดูรูปแบบในการสู้กันมาสองยก และมีเมฆของเรา
เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมลีลาแม่ไม้มวยไทยของน้องๆดุเดือดเผ็ดมันมีแต่คนมันนานๆดิฉันดูแล้วหวาดเสียวแทนจริงๆค่ะ อรุณพาดีช่างภาพฝนทิพย์หังโยธา รายงานจาก UMT Press Center ค่ะ